หาเงินเก่ง ทำไมไม่มีเงินเก็บ และอาจมีหนี้สินตามมา ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาหรือคุณกำลังประสบอยู่ ไม่ต้องตกใจกับเรื่องนี้นะคะ ครูตุ๋ยเคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้ว บอสแคสต์นี้เราจะมาไขความลับให้คุณเป็นคนมั่งคั่งกัน คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะ ที่ทำงานเก่งมาก หารายได้เก่งมาก แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเก็บ แถมยังมีหนี้อีก แล้วมีเสียงในหัวบอกว่าเป็นไปได้ยังไงนี่ ฉันเก่งนะ ฉันหารายได้ได้มากนะ แต่ทำไมเงินไม่เหลือสักที แล้วก็ทำให้เกิดเป็นความเครียด ครูตุ๋ยค่ะ เป็นคนคนหนึ่งที่ขยันมาก หาเงินเก่ง รายได้จากอาชีพข้าราชการพยาบาล เงิน โอ ที พักเวรยังไปรับงานจากเอกชน วิทยากรบรรยาย คุณคิดว่าครูตุ๋ยขยันไหมคะ แต่เชื่อไหมคะ ไม่มีเงินเก็บ แถมมีหนี้อีกต่างหาก วันหนึ่งได้มารู้จักคำว่า มั่งคั่ง ครูตุ๋ยเนี่ยตาสว่าง ชีวิตครูตุ๋ยเปลี่ยนแปลงไปเลย มีเงินเก็บ ไม่มีหนี้สิน แล้วมีความสุขมากๆ อันดับแรก ต้องรู้จักสองคำนี้ก่อน นั่นก็คือการหารายได้ และความมั่งคั่ง การหารายได้คือการที่คุณเอาความสามารถทักษะประสบการณ์ไปสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น จนเขาเกิดการยอมรับ แล้วให้มูลค่าเป็นเงินรายได้ตอบแทนเรามา แต่ความมั่งคั่ง นั่นคือการสะสมเงินรายได้ที่เราได้มา แล้วมีการต่อยอดให้มันงอกเงยมากขึ้น ดังนั้นการหาเงินเก่งไม่ได้การันตีว่าคุณจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ดังนั้นหาเงินมาได้มากเป็นเพียงแค่โอกาสที่ดีในการสร้างความมั่งคั่งให้เร็วเท่านั้น เพราะถ้าเงินผ่านเข้ามาในกระเป๋าเยอะ แล้วจัดเก็บรักษาได้มาก ก็จะมั่งคั่งได้ง่ายกว่า กับคนที่เงินไหลเข้ามากระเป๋าได้น้อยกว่า แต่ถ้าบริหารจัดการเงินไม่เป็น ใช้จ่าย ออม และลงทุนไม่ถูกต้อง สุดท้ายอาจมีปัญหาทางการเงินได้เหมือนกัน และอาจใหญ่กว่าคนที่หาเงินไม่เก่ง มีรายได้น้อยเสียอีก หารายได้เก่ง ใช้จ่ายเหมาะสม ออมดี ต่อยอดเป็น ต้องครบเครื่องต้มยำแบบนี้ จึงจะมั่นคง พบกับบอสแคสเรื่องเล่าของครูตุ๋ยใน อี พี ต่อไป ขอบคุณสำหรับการฟังบอสแคสจนจบค่ะ